สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับเดี๋ยวจะพามาทาน บะหมี่ลิ้นชักครับผมนี่ ดูป้ายร้านก็รู้ร้านนี้นี่เก่าแก่มากนะ สวัสดีครับดูป้ายก็รู้ว่าเก่าขนาดไหน ทำไมต้องเป็นบะหมี่ลิ้นชัก
มันเป็นบะหมี่สดค่ะ
เป็นบะหมี่สดเลยคือ
ค่ะถ้าเอาไว้ข้างนอกแล้วมันแห้ง
เราทำวันต่อวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อทำเองด้วย
ใช่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเข้ามาดูลิ้นชักใกล้ๆคุณแม่เปิด ลิ้นชักเลย นี่ครับผมไม่มีโดเรมอนออกมานะครับเดี๋ยวจะมีบะหมี่ให้เห็น
แล้วบอก
อินเข้าไป
ว่าสูตรที่นี่เขาไม่ได้ใส่ไข่
สูตรที่นี่ไม่ได้ใส่ไข่ค่ะ
ไม่ได้ใส่ไข่เหรอแล้วทำไมถึงมันถึงเหลืองล่ะใส่สี TOA
ใส่สี
ผสม
ผสมอาหารนะคะ
ไม่ใช่สีทาบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่กัน <laughs> สีผสมอาหารเนี่ยไม่ใช่สี TOA โอเควันหนึ่งใช้แป้งกี่กิโลอ่ะ
4 กิโลค่ะ
4 กิโลเมนูเด็ดๆนี่มีบะหมี่มีก๋วยเตี๋ยวทั่วไปแล้วมีอะไรอีก
เรามีผัดไทยแล้วก็มีเย็นตาโฟค่ะ ที่คนนิยม
ผัดไทย
ทาน
ร้านหน้าก็มีนะเมื่อกี้ช่างภาพทานร้านหน้าไป
ใช่ค่ะ
ร้านนี้อายุเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวน้ำลายผมกระเด็นลงไป <laughs> ผมเป็นคนขี้โม้ครับ
อายุ ก็ถ้าที่นี่เลยก็40 กว่าปีค่ะ
40 กว่าปีคำว่าบะหมี่อาม่าอาม่าคือเอ้ยบะหมี่ลิ้นชักสูตรอาม่าอาม่าคือ
อาม่าคือเป็นเจ้าของร้านเขาเปิดขายอยู่ที่วังหลุมมาก็
นี่ไงเนี่ย รูปเนี่ยอาม่า
ถ้ารวมๆแล้วก็คืออาม่าก็ขายอยู่ที่นู่นก็40-50 ปี
อ๋อก็สูตรนี้แสดงว่าสูตรนี้คิดค้นมาประมาณเกือบ100 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเราเป็นอะไรกับอาม่า
ลูกสะใภ้อ่ะ
เป็นลูกสะใภ้อาม่าเลยนะครับนี่แล้วตอนนี้อาม่าอยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่บนสวรรค์
เดี๋ยวโทรหาอาม่าให้มาให้ข้อมูลหน่อย <laughs> มาดูหน้าตาอาม่าหน่อย
รูปโน้นอ่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมอาม่า ผมไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะรูป โบราณจริงครับเพราะว่าขนาดรูปยังซีดขนาดนี้เลย <laughs> นี่ก็คืออำเภอตะพานหินนะครับใครมีเวลามีกาแฟด้วยนี่กาแฟโบราณหันไป
กาแฟก็เป็นกาแฟผงกาแฟของโกยี
กาแฟตัวเองเลยเหรอ
โกยี
โกยีกาแฟโกยีนี่มันดียังไง
ก็มันหอม
ก็
หอมอ๋อหอมโอเค
เขาเป็น ไอ้ร้านของตะพานหินเลยนะตอนนี้เขาเลิกไปแล้วแต่ขายแต่กาแฟผง
อ๋อ อ๋อ
เมื่อก่อนฉันอยู่กับเขาแล้วแต่งงานมาอยู่ตรงนี้ก็เอาเข้ามาใช้
อ๋อคือโกยีนี่เป็นคนตะพานหินเหรอ
ค่ะเขามาจากเมืองจีนแล้วก็มาอยู่ที่นี่เลยอ่ะ
โกยีเป็นคนจีนแล้วตอนนี้โกยีอยู่ไหน
เสียไปแล้ว
โทรเรียกมาได้ไหม
ได้
ส่งไลน์ไปคุยได้ไหม
ได้ได้
โอเค แล้วตอนนี้เราจะไปดูโรงงานโกยีได้ที่ไหน
อ๋อเขาปิดบ้านอ่ะกลางวันเขาจะปิดแล้วบางทีถ้าเขาคั่วกาแฟก็ยังมีอยู่ตรงนี้ทางบ้านจันทร์อ่ะเดี๋ยวนายไปไอ้นั่นอ่ะบ้านไทยอ่ะเขามีบ้านที่
อ๋อ
บ้านเก่าเสาปั้นจัน
ประตูไม้บ้านเก่าของบ้านจันทร์อ่ะ
บ้านเสาบ้านเก่าเสาแล้วนะ
แต่พระจันทร์
เสาพระจันทร์
แล้วนายเนี่ยเลาะขี่เลาะไปแล้วเข้าเลี้ยวเข้า
ด้านสะพานเลี้ยว
อ่า
สะพานอ่ะ
ซ้ายอ่ะ
อ่า
เลี้ยวซ้ายอ่ะ
มีบ้านเขา
แล้วก็จะมีมาของเก่าเยอะเลย
อ๋อเขาอ่าโอเคโกยีเป็นร้านบ้านโกยี
ค่ะ
ถ้าเขาปิดเขาเรียก
ข้อเรียก
แล้วโกยีจะเปิดประตูมาหาเรา
<laughs> ใช่ใช่
โอเควิ่งกันป่าราบ
สาวเขาขายอยู่
ลูกสาว ไปสอบถามจากลูกสาวโกยีได้
นู่นของลูกสาวขาย
ทางเข้าวัด
กุยสองเท่าวัดเข้าหลวงพ่อศรี
อ๋อ
แต่บ้านเนี้ยลูกชายเขาหยุดแล้วเพราะว่าลูกเขาก็เรียนจบแต่ขายแต่กาแฟคั่วอย่างเดียว
อ๋อ เขารวยแล้วเลิกว่างั้นเถอะ
รวยแล้วเลิก
โอเค อ่ะโอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะครับของเมืองตะพานหินนะครับอำเภอเล็กๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่แต่ถ้ามาก็มีของดีหลายที่เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูหลายที่เลยโอเค
ขายถูกเลยนะเห็นไว้ป้ายน่ะ
ราคาไม่แพงด้วยนะนี่ บางร้านนี่เข้าไปกินนี่ล้มละลายเลยนะ